หลาย ๆ ธุรกิจครับที่กำลังอยากจะเติบโตทางด้านออนไลน์ครับอยากจะเอาสินค้าของตัวเองเนี่ยขึ้นไปขายบนเว็บไซต์ของตัวเอง แต่ไม่รู้จะทำยังไงครับจะไปจ้าง Developer ก็กลัวจะต้องเสียเงินหลายแสน วันนี้ครับผมมีแพลตฟอร์มหนึ่งครับมาแนะนำและนำเสนอครับว่าเราสามารถที่จะทำเว็บไซต์ของเราขึ้นมาครับพร้อมด้วยระบบตะกร้า แบบที่เราสามารถที่จะเอาสินค้าของเราครับขึ้นไปขายบนเว็บไซต์นี้ได้ทันทีนะครับโดยใช้เวลาแค่ประมาณ 10 นาที เราก็จะได้เว็บไซต์ของเราขึ้นมาแล้วนะครับวิธีการจะง่ายจะยากแค่ไหนตามมาดูกันเลยครับ และแพลตฟอร์มที่เราจะมาใช้กันในวันนี้นะครับคือแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า makewebeasy นะครับต้อง disclaimer ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้สปอนเซอร์โดย makewebeasy นะครับแต่ว่าผมได้ไปลองใช้แพลตฟอร์มของเขามาแล้ว มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ได้มีพื้นฐาน programming เลยนะครับแพลตฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ง่ายนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันครับว่าแพลตฟอร์มมันทำอะไรบ้างนะครับอันดับแรกครับมันสามารถที่จะทำเว็บไซต์แบบง่ายๆได้นะครับโดยเราสามารถที่จะเลือกธีมนะครับเปลี่ยนคำพูดต่างๆ ได้ก็คือสามารถ customize นะครับสามารถออกแบบหลายๆอย่างนะครับโดยใช้วิธีการเลือกทางด้านซ้ายนะครับอยากจะมีหน้าตาตรงไหนยังไง อยากจะมีรูปตรงไหนยังไงก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วข้อเด็ดอีกอย่างคือมันสามารถเชื่อมบริการต่างๆ ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบริการที่เกี่ยวกับ SEO ซึ่งเป็นบริการสำคัญมากนะ SEO คือวิธีในการที่จะดึงคนเข้าเว็บผ่านทาง Search Engine นั่นเองครับบางทีเราสร้างเว็บขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำระบบ SEO เนี่ยมันไม่มีคนเข้าเว็บเรานะครับยกเว้นเราจะเอาลิงก์ไปแปะไว้ให้เขาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ 1 สิ่งที่สำคัญนอกจากนั้นมันยังทำเรื่องของ Security ให้นะครับแล้วก็มีระบบตะกร้าให้นะครับสามารถต่อกับพวก Shopee พวก Google Shopping ได้ทันทีนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าดีนะครับก็คือมันสามารถที่จะลิงก์กับบริการ Payment Gateway ต่างๆนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถชำระเงินออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของเราได้ทันทีนะและสุดท้ายชำระเงินเสร็จนะครับเรายังสามารถเชื่อมกับบริการขนส่งต่างๆ ซึ่งผมไปลองดูแล้วมีขนส่งให้เลือกเกือบทั้งหมดเลยนะครับให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ track เลขขนส่งจากเว็บไซต์เราได้ทันทีนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับทุกคนสามารถเข้าไปคลิกดูได้ว่าเว็บของเขาเนี่ยมีตัวอย่างยังไงบ้างแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนสงสัยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของแพ็กเกจว่าเขาคิดเงินยังไงถูกไหมครับในเรื่องของราคานะครับมันมี plan ฟรีด้วยครับทุกคนก็คือ plan ฟรีเนี่ยเราจะสามารถเอาสินค้าขึ้นไปได้ด้วยนะครับแล้วก็มีพื้นที่ 100 เมกะไบต์นะครับแต่ว่าเราจะไม่สามารถทำระบบจ่ายเงินได้นะถ้าธุรกิจของเราเนี่ยอยากจะโชว์สินค้าอย่างเดียว ไม่ได้ตั้งใจให้แบบซื้อขายเกิดที่หน้าเว็บนะครับทุกคนก็สามารถใช้ plan ฟรีได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มีระบบชำระเงินครับก็จะต้องใช้แพ็กเกจ Basic ขึ้นไปนะครับซึ่งแพ็กเกจ Basic เนี่ยเราจะสามารถอัพสินค้าได้ 1,000 SKU นะครับแล้วก็เขาคิดอยู่ที่ 4,500 บาทต่อปีนะครับ 4,500 บาทต่อปีหาร 12 ก็คือตกเดือนละประมาณ 300 กว่าบาทนั่นเองครับก็คือวันละ 10 กว่าบาท แล้วพอใช้ plan Basic นะครับลูกค้าก็สามารถชำระเงินได้ทันทีนะครับแล้วก็เชื่อมระบบขนส่งแบบอัตโนมัติด้วยนะครับข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งของแผน Basic นะครับก็คือจำนวนภาษาเนี่ยเขาจะจำกัดไว้แค่ 1 ภาษานะครับถ้าเกิดว่าใครอยากทำเว็บไซต์ที่ขายคนต่างชาติด้วยขายคนไทยด้วยแบบสลับข้างบนได้นะครับก็สามารถเลือกแบบ standard ขึ้นไปนะแบบนี้เขาก็จะจำกัดอยู่ที่ 2 ภาษานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากดูเว็บไซต์นะครับว่าเว็บไซต์อะไรบ้างที่เขาใช้ระบบนี้นะครับก็ให้มาที่ตัวอย่างเว็บไซต์ตัวนี้ครับแล้วก็เลือกเลยครับว่าเราเนี่ยขายสินค้าประมาณไหนนะครับมันก็จะมีคนที่ทำสินค้าใกล้เคียงกับเราเนี่ยครับแยกเป็นหมวดหมู่ไว้ให้เว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์นะครับอันนี้น่าจะใกล้เคียงหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะหาเว็บไซต์อะไรที่มันมีระบบตะกร้าสามารถซื้อสินค้าได้นะครับเราดูอันนี้ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเว็บไซต์นะครับที่ใช้ระบบ Make Web Easy นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีระบบเพิ่มลงตะกร้าด้วยนะครับแล้วก็มีหน้าสินค้าซึ่งหน้าเว็บเนี่ยก็ดูดีมีมาตรฐานเลยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเพิ่มสินค้าลงตะกร้าของเราได้นะครับเลือกได้ว่าจะจัดส่งที่ไหนด้วยนะครับเพิ่มลงตะกร้าได้ด้วยมีระบบสต็อกด้วยนะครับทุกคนจะเห็นเวลาที่ผมเพิ่มลงตะกร้าเมื่อกี้เนี่ยมันจะบอกว่ามีสินค้าเนี่ยอยู่กี่ชิ้นในคลังนะครับผมก็ไปดูสินค้าในตะกร้าได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้สามารถมีระบบ login ด้วยนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกได้ด้วยอันนี้เป็นฟีเจอร์ทั้งหมดที่เราไม่ต้องเขียนเพิ่มไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับแค่เลือกเปิดเปิดปิดปิดเดี๋ยวผมจะมาทำให้ทุกคนดูครับว่ามันทำเว็บแบบนี้ออกมาได้ยังไงนะครับทุกคนพร้อมที่จะเริ่มนะครับเข้ามาที่หน้า Make Web Easy นะครับแล้วด้านบนนะครับกดปุ่มสร้างเว็บไซต์ฟรีตรงนี้ครับแล้วก็ใส่ข้อมูลของเรานะครับตรงนี้ครับให้เลือกโดเมนที่เราต้องการนะครับสมมติผมจะทำเป็นเว็บไซต์ขายหนังสือออนไลน์แล้วกันนะครับก็ทำแบบนี้ไปได้เลยนะครับกดตกลงตรงนี้ครับเราก็เลือกเลยครับว่าเราทำเว็บไซต์ประมาณไหนนะครับบอกเขาว่าเราขายอะไรนะครับแล้วก็ทำการเลือก template นะครับมันก็จะมี template มาให้เลือกนะครับก็ให้ดูครับว่าสินค้าของเรามันน่าจะเหมาะกับ template แบบไหนนะครับสมมุติผมขายเป็นหนังสือออนไลน์ก็น่าจะคล้ายๆกับขายอาหารสัตว์ออนไลน์ประมาณนี้นะครับผมจะเลือกเป็นตัว We Love Pet Template นะครับเรียบร้อยนะครับระบบมันก็จะ gen หน้าตาเว็บมาให้นะครับก็จะสังเกตว่ามันจะมาในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรับแต่งกันก่อนโดยที่ข้างบนตรงนี้ครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนโลโก้ครับก็แค่กดเข้าไปตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโลโก้นะก็กดไปที่โลโก้ได้เลยครับแล้วด้านซ้ายมันจะขึ้นโลโก้สำหรับเดสก์ท็อปขึ้นมานะครับก็ให้เราเลือกครับแล้วก็ให้เลือกโลโก้ของเรานะครับไปหาโลโก้มานะครับภาพทั้งหมดที่ผมทำขึ้นมานะครับผมก็ใช้ AI จาก Canva นะครับทุกคนก็สามารถไปลองปรับแต่งกันได้นะครับอย่างตรงนี้ครับภาพข้างหน้าตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะเป็นภาพอะไรนะครับให้เอาไฟล์มาวางตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดเลือกครับเพิ่มรูปภาพนะครับภาพตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับส่วนคำพูดตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับเปลี่ยนเป็นคำที่เราต้องการได้และจะสังเกตได้ว่าข้างหน้าตรงนี้ครับมันมี2สไลด์นะครับเดี๋ยวผมจะลองเผยแพร่เว็บนี้ให้ทุกคนดูก่อนเนาะทุกคนจะได้เห็นภาพนะครับนี้ก็จะมาแล้วนะครับโลโก้เราก็จะมาแล้วแล้วข้างหน้านี้ครับมันจะมีการสไลด์ได้2แบบแบบนี้นะครับเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนสไลด์ทั้ง2หน้าเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ได้นะครับผมว่าทำการกดสไลด์2ตรงนี้จริงๆอยากจะเพิ่มก็กดบวกตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมกดสไลด์2นะครับก็เราก็สามารถแก้ภาพที่สไลด์2ได้เช่นเดียวกันนะตอนนี้ภาพในสไลด์1และสไลด์2ก็จะแตกต่างกันแล้วนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนคำพูดตรงนี้ได้ครับประมาณนี้นะครับก็เขียนมั่วๆไปก่อนนะครับอีกเรื่องนึงครับถ้าเกิดว่า เราไม่ชอบสีของมันนะครับหรือธีมทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะมาด้านซ้ายตรงนี้ครับแล้วก็ทำการเลือกเว็บไซต์ธีมตรงนี้ได้นะครับมันจะมีสีมาให้เลือกนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็เลือกสีแบบนี้มาให้เรานะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนนะสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับอันนี้จะเป็นแนวสีฟ้าหรือจะเป็นสีชมพูแบบนี้ก็ได้นะครับหวานแหววผมขอเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แล้วกันนอกจากนั้นเนี่ยตัวหนังสือก็ยังปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนหรืออัปโหลดฟอนต์ก็ได้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์สำหรับตัวหนังสือแต่ละประเภทได้ทันทีเลยครับสำหรับประเภทหัวเรื่องหนึ่งเนี่ยตอนนี้มันเป็นเว็บไซต์ Poppin ขึ้นมาเลยครับผมสามารถเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเฉพาะตัว heading นะครับนอกจากนั้นครับพื้นหลังเว็บไซต์ก็ยังเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ปุ่มด้วยนะครับเราสามารถที่จะปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับลองไปเล่นดูนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีการปรับแต่งอีกเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในแต่ละส่วนนะทุกคนสามารถกดในแต่ละ section ตรงนี้ได้นะครับในแต่ละ section ตรงนี้เนี่ยส่วนบนของเว็บไซต์ก็คือด้านบนตรงนี้นะครับมันพอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบให้เปลี่ยนเยอะแยะเลยนะครับว่าอยากจะได้ heading แบบไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดการในเรื่องของสินค้าก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยสินค้าข้อมูลสินค้าทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นอาหารหมาถูกไหมครับถ้าเราอยากจะจัดการนะครับก็ให้กดปุ่มจัดการตรงนี้ครับพอมาหน้านี้ครับมันก็จะแสดงหน้า dashboard ขึ้นมาครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งข้อดีของระบบ makewebeasy นะครับก็คือมีคนเข้าชมกี่คนนะครับในหน้าเว็บไซต์เรามันก็จะบอกด้วยแล้วก็คำสั่งซื้อมีเท่าไหร่นะครับรอการชำระเงินเท่าไหร่รอการจัดส่งเท่าไหร่นะครับมันจะสามารถแสดงขึ้นมาในหน้านี้ทุกคนก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูเองนะแต่ว่าสิ่งที่เราจะมาทำก่อนนะครับก็คือเรื่องของสินค้านะครับให้มาหน้าจัดการสินค้าทั้งหมดนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้มันเป็นอาหารหมาทั้งหมดเลยนะครับผมก็ทำการติ๊กตรงนี้ครับแล้วก็ทำการลบไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มสินค้าที่เป็นหนังสือของเรานะครับวิธีการเพิ่มสินค้านะครับง่ายเลยครับก็คือแค่กดปุ่มเพิ่มสินค้าตรงนี้ครับอันดับแรกเนี่ยผมจะสร้างหมวดหมู่ก่อนนะครับผมกดสร้างหมวดหมู่ใหม่นะครับเสร็จแล้วก็ทำการกดบันทึกตรงนี้เลยครับเราจะได้หมวดหมู่ขึ้นมาใหม่นะครับสมมติหมวดหมู่อันเก่าที่เขามีให้เนี่ยเราอยากจะลบทิ้งก็ให้มาที่หมวดหมู่ทางด้านซ้ายตรงนี้ครับแล้วก็กดลบทิ้งส่วนที่เป็นเพชรได้เลยนะครับแล้วเราก็อยากจะเพิ่มใหม่ตรงนี้ก็เพิ่มได้เลยครับสมมติผมมี 2 หมวดหมู่แบบนี้นะครับกลับมาที่หน้าสินค้าทั้งหมดตรงนี้อีกทีหนึ่งครับตรงนี้เนี่ยให้เรากดเพิ่มสินค้าเข้าไปได้เลยนะครับผมก็ทำการใส่ชื่อสินค้าตรงนี้นะครับเราสามารถใส่รายละเอียดย่อตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็คือเป็นรายละเอียดสั้นๆที่ให้มันขึ้นมาข้างล่างสินค้านะครับแล้วก็รายละเอียดแบบยาวๆเนี่ยสามารถใส่ข้างล่างได้อยากจะใส่รูปใส่อะไรตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับสำคัญมากก็คือข้อมูล SEO นะครับเราสามารถใส่ title นะครับใส่ description อันนี้สำคัญเวลาที่มีคน search ผ่านทาง Search Engine นะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลเนี่ยมันตรงกันนะมันก็จะขึ้นข้อมูลเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวอย่างที่มันจะขึ้นมาถ้าเกิดว่ามีคน search ที่ keyword ของเรานะคุณคิดว่าเขาน่าจะ search คำว่าอะไรนะครับแล้วมันขึ้นเป็นสินค้าของเราเนี่ยก็สามารถใส่เข้าไปที่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ใส่รายละเอียดของสินค้านะครับSKU นะครับก็คื รหัสสินค้าของเรานะครับราคานะครับกี่บาทนะครับรวมถึงน้ำหนักสินค้าอะไรอย่างเงี้ยหรืออยากจะเปิดบริการจัดการสต็อกเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถใส่ได้เลยนะครับว่าตอนนี้สินค้าที่เรามีเนี่ยเรามีอยู่กี่อันนะครับเรามีสต็อกขั้นต่ำที่อยากให้มัน alert เตือนว่าตอนนี้สินค้าต่ำกว่าสต็อกขั้นต่ำแล้วเนี่ยเท่าไหร่ก็สามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับสมมติผมไม่ได้ใช้แล้วกันนะครับเพื่อความง่ายข้างล่างตรงนี้ครับเราสามารถให้เขาเนี่ยหยิบสินค้านี้ใส่ตะกร้าได้หรือเปล่าบางสินค้าคือสามารถซื้อเป็นชิ้นๆได้นะครับก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะของบริการเช่นห้องพักบริการ consult บริการอื่นๆที่ไม่ได้มีลักษณะของการหยิบใส่ตะกร้าเนี่ยก็สามารถเลือกเป็นติดต่อเราได้นะครับเพราะติดต่อเราเนี่ยก็จะขึ้นเป็นเลือกได้ครับว่าจะให้มันเด้งไปที่เพจไหนนะครับแต่ในกรณีนี้ผมให้ใส่ตะกร้านะครับแล้วก็ข้างล่างสุดครับเราสามารถเพิ่มรูปภาพเข้าไปได้นะครับก็เหมือนเดิมครับเราเอาไฟล์มาวางตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ไปถ่ายรูปมาแล้วนะครับทำการเพิ่มรูปภาพแบบนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ให้กับมันนะครับอาจจะเลือกแบรนด์หรือเลือกสินค้าที่เกี่ยวข้องตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ทำการกดบันทึกได้เลยแค่นี้ครับเราก็จะได้สินค้าขึ้นมาแล้ว1ตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกสัก2ตัวนะเพื่อให้มันเยอะขึ้นอีกนิดนึงนะครับเรียบร้อยครับผมทำการเพิ่มสินค้าเข้ามานะครับ4ตัวนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะแก้ไขนะครับก็สามารถกดปุ่ม edit ตรงนี้ได้นะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกลับมาดูที่หน้าเว็บของเรานะครับทุกคนก็ให้กดปุ่มดีไซน์เว็บไซต์ตรงนี้นะครับเพื่อกลับไปที่การแก้ไขหน้าเว็บนะครับเราจะเห็นด้วยว่าสินค้าของเราที่ใส่เข้าไปเมื่อกี้เนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีบอกด้วยว่าสินค้าตัวไหนอยากจะให้ขึ้นเป็นลักษณะแบบไหนนะครับโดยตอนนี้ครับมันจะแบ่งเป็นหน้าโปรโมชั่นนะครับกับหน้า best seller แต่ตอนนี้มันจะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเลือกกันครับว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยอยากจะให้ขึ้นยังไงแล้วมันทำยังไงนะครับแต่ว่าเบื้องต้นครับผมจะมาแก้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้มันจะมีหน้าโปรโมชั่นนะครับแล้วก็จะมีหน้าเป็นรายละเอียดว่าเราขายอะไรอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างล่างจะเป็น best seller นะครับถ้าอยากจะแก้ตรงนี้ก็ง่ายๆเลยครับเราก็เอาเมาส์ไปกดตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนรูปครับเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนรูปให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเรียบร้อยครับแล้วก็เราก็มาปรับแต่งคำตรงนี้ได้เลยนะครับข้อความต่างๆนะครับเราสามารถเปลี่ยนขนาดฟอนต์เปลี่ยนลักษณะทำเป็นตัวหนาตัวบางได้หมดนะครับใส่เป็นรูปก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ service ของเรานะครับที่เราให้กับลูกค้าตอนนี้เราจะมาดูครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะแยกสินค้าว่าตัวไหนเป็นโปรโมชั่นตัวไหนเป็น best seller ทำยังไงนะครับวิธีการจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกประเภทที่เราอยากจะให้ขึ้นได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวดหมู่ครับว่าเราอยากจะเป็นหมวดหมู่หนังสือนิยายหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับหรือให้เรียงตามอะไรนะครับหรือจะให้สุ่มมาก็ได้นะหรือจะเลือกที่โปรโมชั่นก็ได้นะครับว่าลดมากสุดน้อยสุดนะครับหรือจะเลือกจากกำหนดเองครับก็คือเลือกสินค้ามันเองเลยครับก็สามารถกดเข้าไปได้ครับแบบนี้ครับเลือกมา2อันนะครับแบบนี้ก็ได้นะข้อมูลที่ขึ้นตรงนี้ครับอยากให้มันมีอะไรขึ้นมาบ้างครับก็สามารถกดตรงตั้งค่าได้นะครับอยากจะให้แสดงจำนวนสินค้าที่ขายแล้วนะครับหรือจะรายการโปรดปุ่ม ลงตะกร้าปุ่มติดต่อเราเนี่ยได้หมดเลยนะครับก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะข้างล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับเราก็สามารถเลือกจำนวนสินค้าที่แตกต่างจากข้างบนได้นะครับเอาแล้วแต่ที่เราถนัดว่าอยากให้เป็นกลุ่มอะไรนะครับก็สามารถเลือกได้ทันทีนะครับแล้วก็กลับมาข้างบนครับข้างบนเนี่ยมันจะมีหน้าหลายหน้าให้เราสามารถเลือกแก้ไขได้ถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็น Product About Us Contact Us หรือ Tracking นะครับวิธีการแก้ไขนะครับไปที่หน้านั้นเนี่ยก็คือกดที่ข้างบนตรงนี้ครับมันจะแสดงมาว่าเราจะไปแก้ไขในหน้าอื่นยังไงนะครับสมมุติผมอยากแก้ไขหน้า About Us ก็กดที่ About Us ตรงนี้ครับก็จะเป็นข้อมูลแล้วเราก็แก้ไขเหมือนเดิมเลยครับอยากจะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรก็สามารถทำแบบเมื่อกี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับร้านของเรานะครับว่าร้านของเราเนี่ยคือใครยังไงนะครับก็สามารถแก้ไขอย่างนี้ได้นะแล้วก็ด้านซ้ายก็เหมือนเดิมครับปรับแต่งได้หมดนะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็สามารถไปดูหน้าอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับว่าหน้าอื่นเป็นยังไงนะครับอันนี้คือหน้า Product นะครับถ้าเกิดว่าเขาคลิก Product เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงก็อันนี้เหมือนเดิมครับสามารถจัดการหมวดหมู่จัดการจำนวนสินค้านะครับเปลี่ยนว่าอยากให้ขึ้นอะไรขึ้นตะกร้าปุ่มเปรียบเทียบนี้ก็ทำได้เช่นเดิมนะครับหน้า Contact Us เนี่ยมันก็จะเป็นฟอร์มแบบนี้นะครับเราอยากได้ข้อมูลอะไรให้เขามาติดต่อเรานะครับแผนที่เราจะเปลี่ยนเป็นที่ไหนนะครับใส่ที่ตั้งยังไงก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับหน้า Order Tracking ครับก็เป็นหน้าที่ให้ลูกค้าเนี่ยเอา Order เนี่ยมาใส่ตรงนี้ครับหมายเลขคำสั่งซื้อแล้วก็อีเมลนะครับแล้วก็กดค้นหามันจะขึ้นสถานะของ Order ขึ้นมาให้เราอัตโนมัตินะครับหน้าสินค้าทั้งหมดก็คือจะเป็นหน้าสินค้าทั้งหมดที่เรามีนะแล้วก็หน้ารายละเอียดสินค้าครับเวลาลูกค้ากดเข้ามาเราอยากให้มันขึ้นหน้าตาเป็นแบบไหนก็สามารถแก้ตรงนี้ได้นะครับสมมุติผมแก้ไขจนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดบันทึกแล้วก็ทำการเผยแพร่ได้เลยครับมันก็จะบอกว่าเว็บไซต์ของเราตอนนี้ขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถกดวิวเว็บไซต์ได้เลย นี่ครับก็คือเว็บไซต์ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะลองทำการซื้อหนังสือให้ทุกคนดูนะครับสมมุติผมกดเข้ามาครับเอ้ยหนังสือเล่มนี้น่าสนใจนะครับกดเพิ่มลงตะกร้าได้เลยนะครับแล้วก็มันจะขึ้นมาในตะกร้าเราแบบนี้สมมุติอยากจะซื้อต่อนะครับไปที่หน้า Product แล้วกันนะสมมุติอยากจะเพิ่มเล่มนี้นะครับก็เพิ่มลงตะกร้านะครับเอ๊ะมีสินค้า2อย่างแล้วนะครับให้เราลองกดในตะกร้าดูกดสั่งซื้อได้ไหมครับมันให้เราล็อกอินนะครับเราก็ลองล็อกอินดูนะสามารถล็อกอินผ่าน Google ได้นะครับเราสามารถใส่ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับแล้วก็ที่อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ครับมันยังไม่สามารถที่จะจัดส่งได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีข้อมูลการจัดส่งนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำการซื้อครับเราจะต้องมาที่นี้ก่อนนะครับมาที่ในส่วนของ e-commerce ครับลงมาที่ตั้งค่าขนส่งนะครับมันจะมีให้เราเลือกครับว่าเราจะใช้บริการขนส่งอะไรนะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะครับเพิ่มบริการขนส่งนะครับใส่ข้อมูลชื่อร้านก่อนนะครับตั้งค่าธุรกิจเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาตั้งค่าการขนส่งใหม่นะครับมาที่ e-commerce นะครับแล้วก็เลือกตั้งค่าขนส่งนะครับเราให้เรากดเพิ่มผู้ให้บริการขนส่งตรงนี้ครับเราก็เลือกเลยครับว่าเราจะใช้บริการของใครนะครับแล้วก็อัตราค่าขนส่งเป็นยังไงนะครับเราก็สามารถเลือกได้ด้วย เลือกเป็นจังหวัดก็ได้หรือเลือกทุกจังหวัดก็ได้นะครับ อันนี้เพื่อความง่ายผมเลือกทุกจังหวัดไว้ให้นะครับใส่ระยะเวลาการขนส่งได้ด้วยนะครับเรียบร้อยครับผมเลือก Kerry Express ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าเราจะซื้อสินค้าได้หรือเปล่านะครับกลับมาที่นี่ครับผม refresh มาจะขึ้นเคอรี่แล้วนะครับ เราก็สามารถดำเนินการชำระเงินได้ แต่ตอนนี้วิธีการชำระเงินยังไม่ขึ้นครับ เราต้องกลับไป set up บริการชำระเงินก่อนนะครับ ซึ่งให้เราสามารถเพิ่มช่องทางการชำระเงินตรงนี้ได้นะครับ หน้าบัญชีรับเงินนะครับ แล้วก็เลือกเลยครับว่าอยากจะรับเงินผ่านอะไรนะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ได้นะครับก็จะได้ QR มาด้วยนะ แล้วก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะครับพอมาที่หน้าชำระเงินตอนนี้ก็จะขึ้นเรื่องของการชำระเงินมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดยืนยันคำสั่งซื้อไปได้ นี่มันก็จะขึ้นนะครับ QR มาให้ชำระเงินนะครับ แล้วก็บอกว่าให้ชำระเงินก่อนวันที่เท่าไหร่นะครับ เวลาเท่าไหร่ ไม่งั้นระบบจะยกเลิกอย่างอัตโนมัตินะครับ เราก็สามารถที่จะทำการชำระเงินเสร็จปุ๊บก็กดแจ้งชำระเงินได้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนร้านค้าเนี่ยก็จะสามารถตรวจระบบชำระเงินได้ที่หลังบ้านนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้แพลตฟอร์ม makewebeasy ในการทำเว็บ e-commerce แบบง่ายๆ ให้กับร้านค้าให้กับธุรกิจของเรานะครับ จะสังเกตได้ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยในแพลตฟอร์มเนี่ยมันมีการปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้เนี่ยผมแค่มา tutorial ให้ทุกคนดูนะครับว่าวิธีการ set up เว็บไซต์ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับในปัจจุบัน ตอนนี้เนี่ยมันจะมีแพลตฟอร์มมากมายเลยนะครับที่เราสามารถเอามาใช้ได้นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะร่นระยะเวลานะครับในการที่เราจะต้องไปนั่งหา Developer จะต้องไปนั่งศึกษาวิธีการเขียนเองนะครับ ต้องไปจดโดเมน ต้องไปหา hosting วิธีการจาก makewebeasy เนี่ยเขาก็จะทำให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าแน่นอนมันต้องมีค่าบริการนะครับสำหรับคนที่เอาไปใช้แบบขั้น advance แต่ว่าค่าบริการนั้นเนี่ยมันก็ไม่แพงเลยนะครับ ตกแค่วันละไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็คิดว่าน่าจะคุ้มกับในหลาย ๆ ธุรกิจที่ตอบโจทย์นั่นเองครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ จริง ๆ ต้องขอบอกเลยว่าแพลตฟอร์มแบบนี้มีเยอะนะครับ เอาไว้ในครั้งหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวแพลตฟอร์มอื่น ๆ ที่สามารถทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเผื่อแพลตฟอร์มไหนที่ถูกจริตของเราเนี่ยทุกคนก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยครับ คลิปในวันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนที่กำลังหาช่องทางในการทำเว็บให้กับบริษัทของเรานะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ